ร้าน Kittle Shop ร้านเติมเกม Roblox ที่รับประกันการเติมไวทันใจ มีบริการเติม Robux ระบบ VIP Server สูงถึง rate 8 มีบริการ gift item กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ สูงถึง rate 10 อาทิเช่น map Blox Fruits King Legacy นอกจากนี้ยังมี ID ไก่ตัน ID เทพ map Blox Fruits และ King Legacy รวมไปถึงบริการรับฟาร์มหาของต่างๆ และยังมีหมวดของแต่งตัวสุดหล่อเท่ อาทิเช่น Roblox Code Toy Code Face Code และโค้ดสุ่มทุกซีรีส์แบบไม่ล็อกของ และสินค้าใหม่ที่เป็นโค้ดแบบสุ่มเลือกพร้อมของเล่นตามซีรีส์ก็มี อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับแอดมินบริการดีตอบไวมาก
หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ร้าน Hope Store มีบริการรับฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ รับกด game pass ใน rate สูง และยังรับเติม Robux ในระบบ VIP Server สูงถึง rate 7 ท่านใดที่สนใจสามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ hopestore.com ได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แบบ Blox Fruits กันอีกแล้วนะซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนทำดาบคู่โอเด้งนะครับผมก็เป็นการรวมดาบนะครับผมระหว่างดาบยามะแล้วก็ดาบตุชิตะนะครับผมก็เงื่อนไขนะครับผมในการทำดาบนะเราต้องมีทั้งสองดาบเนาะต้องมีทั้งสองดาบก่อนนะครับผมแล้วเราก็มี mastery 400นะครับผม400นะฮะก็วิธีการทำนะครับผมก็เดี๋ยวไปทำกันเลยดีกว่านะครับผม let's go อ่ะก่อนอื่นนะครับผมเราก็ไปที่หลังแมนชั่นนะฮะข้างหลังแมนชั่นนะมันจะมีตึกอยู่นะฮะข้างบนนะตรงเห็ดชมพูนะ โดดขึ้นไปเลยนะครับ โดดขึ้นไปนะฮะ นี่นะครับก็เป็น NPC ตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับเราคุยกับมันเนาะเราคุยกับมันเสร็จนะครับผมแล้วมันก็จะเปิดประตูให้เรานะฮะ ประตูมันก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้นะฮะ นี่ฮะแล้วก็ มันจะมีภารกิจ2ฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นฝั่งตูชิตะนะครับผมฝั่งนี้เป็นฝั่งยามะนะฮะทั้งสองดาบนะเดี๋ยวเราทำฝั่งนี้กันก่อนนะครับ ก็อันนี้เป็นภารกิจแรกนะครับผมภารกิจแรกมันจะมี3ภารกิจนะฝั่งละ3ภารกิจนะฮะก็สำหรับภารกิจนี้นะฮะมันให้เราไปคุยกับคนขายเรือเทพนะฮะ3คน3คนไม่ใช่3คน3เกาะเนาะ ก็พี่แนะนำนะครับผมเป็น เกาะกลางนะฮะเกาะปราสาทนะครับผมแล้วก็เกาะเต่านะฮะแล้วก็ เกาะไฮด้านะ3เกาะนี้นะฮะโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้นะพี่จะมาคุยกับคน ขายเรือเทพนะฮะที่เกาะปราสาทก่อนนะครับ อ่ะ ให้เราคุยกับเขาเนาะ นี่นะครับให้เรากด next ไปนะครับผม จนเจอคำว่า pardon นะฮะ pardon me นะฮะอันนี้นะครับผม อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับผมคนหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเกาะต่อไปนะฮะเกาะไฮด้านะครับ ไป มาถึงแล้วนะครับเกาะไฮด้าเนาะ ก็นี่นะครับผมคนขายเรือเทพอยู่ตัวนี้เนาะ ชึบ คุยกันนะครับผม next next ไปนะครับแล้วก็ pardon นะฮะโอเค อันนี้คนที่2นะ เรียบร้อยนะครับ เหลือคนสุดท้ายละคนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปคุยกันที่เกาะเต่านะฮะ เกาะเต่า let's go มาถึงแล้วอันนี้ก็จะเป็นคนสุดท้ายที่เราจะคุยด้วยนะฮะ คนนี้เลยนะครับ แล้วก็กด next นะครับผม แล้วก็ next แล้วก็ pardon นะฮะนี่นะครับผมเสร็จแล้วนะภารกิจแรกนะครับผม3คนนะเราก็จะได้ไอเทมมาอันหนึ่งนะฮะก็จะเป็นคล้ายๆคริสตัลสีแดงนะฮะ โอเคก็เสร็จ quest นี้ก็ไปรับ quest ที่2นะครับ quest ที่2คุย โอเคก็สำหรับ quest นี้นะครับผมมันต้อง ไปปกป้องปราสาทนะมันจะเกิดทุก1ชั่วโมงกับอีก15นาทีนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะไอปราสาทกลางอ่ะมันจะมีโจรสลัดมาบุกใช่ไหมเราต้องไปทำภารกิจนั้นนะครับ โอเคก็ตอนนี้นะฮะ บอสเกิดไม่ใช่บอส โจรสลัดบุกปราสาทพอดีนะ ก็ให้เราทำการป้องกันนะครับผมโจมตีเข้าไปนะฮะ เรียบร้อยนะครับผมภารกิจสำเร็จนะฮะ อันนี้ภารกิจที่2สำเร็จแล้วเนาะเราก็จะได้ไออัญมณีสีแดงนะฮะมาอีกอันหนึ่งนะตอนนี้มี2อันแล้วนะฮะเท่ากับเราทำเสร็จไป2 quest นะฮะ โอเคก็ไปรับ quest ต่อไปนะฮะ quest ที่3นะครับ quest ที่3ของฝั่งตุชิตะนะฮะ โอเคก็สำหรับ quest นี้นะฮะให้เราไปตี บอสบิ๊กมัมนะฮะ ไปฆ่าบอสบิ๊กมัม1ตัวเนาะ บอสบิ๊กมัมเกิดพอดีเลยนะฮะลุย เรียบร้อยนะครับผมเมื่อเราตีบิ๊กมัมตายนะมันจะ warp เรามาที่เกาะลึกลับนะครับผมเกาะนี้มันให้เราจุดตะเกียงเนาะ3อันนะครับผม จุดทีละอันนะเพราะว่าเราจุดปุ๊บมันจะเสก มอนออกมานะครับให้เราตีนะครับสู้กับเรานะครับ นี่นะครับผม จัดการไปเลยนะครับผม มันจะมี3ดวงนะตะเกียงนะครับ ก็จัดการไปทีละดวงนะฮะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับ ก็ดวงแรกจัดการเรียบร้อยนะดวงที่2อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคลุยต่อ อันนี้ดวงที่2เนาะ ก็บอทจัดการไม่ยากนะถ้าเอาผลพระมานะครับแต่ถ้าเป็นผลอื่นน่าจะยากอยู่ <laughs> โอเคแก๊งที่2นะครับผม เรียบร้อย แล้วก็ อันที่3ก็นี่อันนี้นะครับ โอเค มาลุย อันนี้แก๊งที่3นะครับแก๊งที่3มันจะมีบอสด้วยนะครับมันจะมีบอสมาตัวหนึ่งเนาะ คือแบบมันจะอึดกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะฮะ ลูกกระจอกตายหมดแล้วเหลือแต่บอสแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ประตูมันก็จะมีแสงอย่างนี้เนาะให้เราเข้าประตูไปเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามามันก็จะมา warp มาให้ไอ้ที่จุดรับ quest ไอ้นี้ทำภารกิจเลยเนาะ ฝั่งนี้นี่อันนี้นะครับผมเมื่อเราทำภารกิจเสร็จนะเรากด E นะฮะไอ้กระม้วนภารกิจมันจะหายไปเนาะอันนี้คือเราทำเสร็จ3 quest แล้วเนาะ แล้วก็จะมาทำต่อฝั่งยามะนะครับ ก็ฝั่งยามะก็มี3 quest เหมือนกันเนาะ รับ quest นะครับผมก็สำหรับ quest แรก quest นี้นะครับผมให้ bot นะครับผมมาตีเรานะฮะมาตีเราให้ตายให้ไวที่สุดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมจะตายกี่ครั้งนะฮะอันนี้ก็คืออัญมณีสีแดงนะเราทำเสร็จ3 quest ก็จะมี3อันนะฮะเดี๋ยวพี่จะไปให้ไอ้บอสช้างนะบอส elephant ตีนะครับ คิดว่าน่าจะยังเกิดอยู่นะครับ บอส elephant เกิดอยู่นะครับเกิดอยู่ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะเสร็จไหมครั้งแรก ไม่เสร็จนะครับผมก็ให้มันตีให้ตายไปเลยนะเดี๋ยวมาดูครั้งที่2นะจะเสร็จหรือเปล่านะครับ ไป หาโค้งฮากิไม่ต้องเปิดแล้วนะครับ ลุยต่อลุยต่อ ชุบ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  ชุบ ไม่เสร็จนะครับไม่ได้เนาะ ครั้งที่2ไม่ได้มาเดี๋ยวมาดูครั้งที่3นะครับ ครั้งที่3จะได้ไหม อ่ะเสร็จแล้วท่านผู้ชมเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะอันนี้ก็จะเสร็จ quest แรกแล้วนะครับผม quest แรกของฝั่งยามานะฮะ นี่ก็จะได้อัญมณีมา4อันแล้วนะครับ โอเคก็ไปรับ quest ต่อไปนะฮะ เป็น quest ต่อไปนะฮะ ก็เป็น quest ที่2ของฝั่งยามาเนาะ ก็ทุกครั้งที่เราทำ quest เสร็จนะฮะเราก็ไปรับมาทำต่อได้เลยเนาะ ก็สำหรับ quest นี้นะฮะพี่แนะนำให้ใช้ผลประตูนะผลดอนะฮะ แนะนำเลยนะให้ใช้ผลประตูนะครับเพราะว่ามันต้องไปตามเกาะต่างๆนะฮะ ตอนนี้พี่ก็เปลี่ยนมาเป็นผลประตูแล้วเนาะ เมื่อเรากดรับ quest นะฮะเกาะมันจะแบบมีหมอกลงนะฮะ มีหมอกลง ก็แนะนำให้ไปที่เกาะแรกก่อนนะฮะเกาะพอตนะฮะเกาะแรกเลยเนาะ ก็ไอมอนภารกิจของเราเนาะมันจะมีสีชมพูนะฮะสีชมพูอยู่ที่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตีไปเลยนะครับ ตัวไหนมีสีชมพูกวาดให้เรียบนะกวาดให้เรียบนะครับ เจ็บไป2ตัว เจ็บไป3ตัว โอเค หมดแล้วนะครับเกาะแรกน่าจะหมดแล้ว ก็ลองวิ่งดูดีนะฮะเผื่อเหลือ ถ้าเหลือคือแบบวิ่งหาตาเหลือกเลยนะครับ โอเค ไม่น่าจะมีละ ก็แนะนำนะถ้าจะไปเกาะต่อไปนะครับผมให้ไปเกาะที่ ใกล้ๆนะครับผมเกาะไฮด้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็วิ่งดูนะ เปิดฮาคิดูด้วยนะครับนี่นะครับผมก็จะมีตัวสีชมพูอย่างนี้นะครับ ตีเข้าไป ดูดีๆนะครับบางทีมันแบบเหมือนจะซ่อน <laughs> เหมือนจะซ่อนนะครับ ข้างบน ตรงนี้มีตัวหนึ่งนะครับ วิ่งดูให้รอบๆนะท่านผู้ชม วิ่งดูให้รอบๆนะครับ หมดยังไม่หมดนะพี่คิดว่ายังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะข้างหลังนะครับ นี่นะครับผม อีกจุดหนึ่งเนาะ อันนี้แถมนะครับ ตีเฉพาะตัวที่มันมีไอ้จุดๆสีชมพูนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ ตีเข้าไปนะครับ หมดแล้วเนาะ น่าจะหมดแล้วนะลองวิ่งดูต่อนะครับมาตรงนี้จะมีอีกประมาณ3ตัว ไม่มีแล้วเนาะก็ต่อไปนะครับผมมาเกาะเกรททีเนาะ เกาะเกรททีนะครับผม ตีไปนะฮะ ตีไปตีให้ครบ เหมือนจะหมดแล้วเนาะ ข้างบนยังมีอยู่นะครับ ดูดีๆนะผู้ชมวิ่งให้รอบๆนะฮะดูให้ ครบทุกตัวนะ เพราะว่าอันเนี้ยพี่ทำครั้งที่2นะครั้งแรกคือพี่ทำเป็นชั่วโมงเลยหาไม่เจอนะครับ เลยต้องมาทำใหม่นะ โอเคน่าจะหมดแล้วไปเกาะต่อไปนะครับผมพี่จะไปเกาะเต่านะฮะ เกาะเต่าเรียงเลยเนาะ3เกาะ4เกาะแรกนะครับ ตรงนี้มีนะครับจัดไป ตรงนี้ แถวนี้น่าจะหมดแล้วนะครับดูข้างบนนะครับ นี่ตรงนี้มีนะครับ หมดยัง ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง ใช่ไหม ยังไม่หมดนะครับ หมดแล้วนะครับ วิ่งดูรอบๆเกาะเนาะ เอาให้แน่ใจนะครับว่าแบบมันไม่มีจุดชมพูนะครับ ตรงนี้ยังมีอยู่นะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ได้แล้วนะครับได้อัญมณีสีแดงเพิ่มขึ้นมาแล้วเนาะอันนี้ก็เป็น quest ที่5นะครับผมก็แนะนำเนาะให้ใช้ผลไอตัว ผลดอนะครับเพราะว่ามันจะแบบเคลื่อนที่เกาะง่ายนะถ้าขับเรือนะหมอกลงอย่างนี้นะฮะหลงฮะ โอเคก็เดี๋ยว ไปทำ quest ต่อไปนะครับผมน่าจะเป็น quest ที่6นะฮะ ไม่ใช่ quest ที่6 quest ที่3ของฝั่งยามะนะฮะ ก็รับไปนะครับ ก็สำหรับ quest นี้เนาะ คือให้เราไปเสกไอ้บอสเคียวนะครับ ไอ้บอสเคียวที่เกาะเกโคโมเรียเนาะ ก็ให้เรามาสุ่มนะหาไอ้ลูกไฟนะครับในการ spawn เนาะ ก็ ไอ้ตอนนี้คือพี่สุ่มเยอะมากเลยนะสุ่มไปประมาณ5ครั้งอะ ครั้งหนึ่งมันสุ่มได้10ใช่ไหม นี่คือครั้งที่5ของพี่นะครับ ครั้งนี้คือที่พี่ได้เนาะ ได้แล้วนะครับผมนี่ก็คือลูกไฟนะครับผมที่ใช้ในการ spawn บอสเคียวนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป spawn บอสเคียวนะให้มันฆ่าเรานะครับ ให้มันฆ่าเรา ลุย โอเค spawn เรียบร้อยนะครับ อ่ะมา จัดการข้าหน่อย ชุบชุบโอ้ตีแรงเอาเรื่องเลยนะครับ อ่ะเมื่อเราตายแล้วนะมันจะวาร์ปเรามาเกาะลึกลับนะครับผมก็เหมือนเดิมนะให้เราทำการจุดคบเพลิงนะฮะ3อันนะครับ แล้วก็บอทมันก็จะเกิดมานะครับให้เราจัดการไปเลยนะครับ ทีละกลุ่มนะทีละกลุ่มนะครับ แล้วก็อันนี้อันที่2นะร่างพระกดไม่ได้มา แกงที่2นะลุย เรียบร้อยแล้วก็อันที่3นะครับจะมีบอสเหมือนเดิมนะฮะ จัดการไปเลยนะครับ บอสนี้จะเป็นบอสมืดปะ บอสก่อนนั้นนี้เป็นบอสแสงนะโอเคเรียบร้อยพอจัดการบอสเสร็จประตูมันก็จะสว่างอย่างนี้เนาะ อ่ะให้เราเข้าไปนะครับมันก็จะกลับศูนย์ภารกิจเราเนาะ โอเค ก็ทีนี้เราก็ไปกดที่ภารกิจเนาะไอตัว quest มันก็จะ หายไปนะครับ นี่นะครับหายไปแล้ว โอเคทีนี้เราก็รวบรวมอัญมณีได้6อันใช่ไหมเราก็เอามารวมกันให้มันเป็นเพชรนะฮะ เนี่ยเรามีไอเศษแดงๆ6อันเนาะนี่เป็นเพชรแล้วนะฮะแล้วมันก็ลอยเข้าไปในรูนะฮะ โอเค อันในนี้ก็จะเป็นบอสนะฮะ ทีนี้เราต้องใช้ดาบยามะหรือดาบตุชิตะในการตีบอสนะฮะ จัดการนะครับผมให้เรียบร้อยนะ โอเคเรียบร้อยนะทีนี้ก็ให้เราไปตีพวกลูกกระจอกข้างนอกนี้เนาะ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็น2ดาบไปแล้วนี่นะครับผมได้ไปแล้วนะครับ2ดาบนะฮะ DUAL KATANA หรือดาบโอเด้งนั่นเองเนาะ ก็ถ้าได้ดาบนี้แล้วออกไปเลยก็ได้นะหรือว่าใครอยากจะ test ดาบก็ฟันต่อได้เลยนะครับ โอเคนี่ก็ได้ไปแล้วนะครับอย่างเท่เลยท่านผู้ชมเหล่ท่อหล่อเท่นะฮะโอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสอนทำดาบคู่โอเด้งนะครับผมแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะเข้าใจง่ายๆเลยนะฮะโอเคก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมจนจบด้วยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย